นิยายวาย เมื่อบุหรี่ตกหลุมรักไม้ขีดไฟ ตอนที่ 114 เพื่อนบ้านเกิด อย่าพูดล้อเล่นมั่วซั่วอีกเลยนะ นายเอาแต่เป็นแบบนี้ฉันชักจะไม่กล้าออกมากับนายแล้วเนี่ย ชุยหังว่าชยาอี้ชิวพูดขึ้นว่า โอเค ฉันผิดไปแล้ว ฉันนึกว่าถ้าฉันพูดถึงบ่อยๆ เผื่อว่าเส้นเอ็นเส้นไหนของนายมันจะผิดปกติขึ้นมาแล้วเกิดตอบตกลงนะ ชุยหังหัวเราะและพูดว่า นายพูดซะตัวเองดูแย่ขนาดไหนเนี่ย ถึงต้องให้สมองเส้นเอ็นฉันผิดปกติถึงจะได้นะ ไม่มีทางเลือกใครใช้ให้ฉันปรากฏตัวในเวลาที่ไม่ใช่เล่าชยาอี้ชิวหัวเราะเยาะอย่างดูถูกตัวเอง ชุยหังพูดขึ้น พอแล้วไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วไปเถอะ ไปเถอะจะพานายไปชิมเกี๊ยวตงเป่ยต้นตำรับ ถนนตั้วลั่วกับถนนเฟิงหลิวอยู่สองทิศทางของมหาวิทยาลัย ดังนั้นก็เท่ากับว่าพวกเขาต้องผ่านทะลุบริเวณมหาวิทยาลัย เมื่อเห็นนักศึกษาใหม่เหล่านั้นต่างก็ถอดชุดทหารออกหมดแล้วเปลี่ยนเป็นชุดเล่นธรรมดาแบบนี้ ดูไม่ค่อยชินเท่าไหร่เลยจริงๆ นายคิดได้หรือยังว่าอยากสมัครเข้าชมรมอะไร ชยาอี้ชิวเอ่ยถาม ชุยหังพูดขึ้น ชมรมศิลปะมั้ง นั่นมันของมหาลัยฉันพูดถึงกลุ่มจัดตั้งแบบที่นักศึกษาจัดตั้งขึ้นมากันเองแบบนั้นน่ะ มีอะไรบ้าง ชุยหังเอ่ยถาม ที่นายนึกถึงได้น่าจะมีหมดเลยนะ พวกสตรีทแดนซ์แบดมินตันบาสเกตบอลอะไรพวกนั้น ยังคิดไม่ได้ฉันไม่ค่อยสนใจพวกนี้เท่าไหร่นายอยากสมัครอะไร ชยาอี้ชิวตอบกลับว่าโรลเลอร์สเก็ต โรลเลอร์สเก็ตคืออะไร ชุยหังดูงงๆชยาอี้ชิวพูดตอบว่าคำถามนี้ของนายฉันยังรู้สึกว่าฉันอธิบายให้นายไม่เข้าใจเลย ใช่สเก็ตน้ำแข็งไหม ชุยหังถามชยาอี้ชิวครุ่นคิดแล้วพูดว่า ประมาณนั้นมั้งนายก็เข้าใจแบบนี้แหละ ในเมื่อนายสามารถถามคำถามประเภทนี้ออกมาได้นั่นก็บอกได้แค่ว่านายไม่เข้าใจจริงๆ ถึงฉันอธิบายให้นายฟังนายก็คงยังไม่เข้าใจ งั้นฉันคงไม่ได้ตอนนั้นฉันไปเล่นสเก็ตน้ำแข็งตรงจัตุรัสเซนจูรี่นั่นมาเกือบจะล้มตายแล้ว ชุยหังว่าชยาอี้ชิวพูดต่อ งั้นนายก็เก่งพอสมควรเลยนะ ฉันรู้สึกว่าอันนี้หล่อสุดๆ ถ้านายอยากจะหล่อจริงๆล่ะ ก็ไปเต้นสตรีทแดนซ์สิ ชุยหังพูดออกมาประโยคหนึ่งชยาอี้ชิวพูดขึ้น ถ้าเกิดว่านายอยากให้ฉันเรียนสตรีทแดนซ์ฉันก็จะไปเรียนสตรีทแดนซ์ ไม่ใช่ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้น ฉันก็แค่รู้สึกว่าสตรีทแดนซ์ก็ดีเหมือนกัน ได้งั้นก็เอาตามนี้เลยเพื่อนายฉันก็จะไปเรียน ชุยหังพูดขึ้น นายอย่าพูดแบบนี้สินายอยากเรียนอะไรก็เรียนอันนั้นเถอะ ยังไงซะคนหนึ่งก็เลือกได้ตั้งหลายชมรม แค่จ่ายเงินก็โอเคแล้ว ชยาอี้ชิวว่า ชุยหังเข้าใจแล้วจึงพูดต่อว่าฉันนึกว่าอันนี้ก็เป็นเลือกเดี่ยวซะอีก ยังไงซะในอนาคตเรื่องอีกมากมายนายจะค่อยๆรู้เอง พวกเขาพูดคุยหัวเราะมาตลอดทางจนในที่สุดก็มาถึงถนนตั้วลั่วแล้ว จากนั้นก็มองเห็นร้านเกี๊ยวตงเป่ยที่ชย่าอี้ชิวเคยพูดถึง เท่าแก่กับเท่าแก่เนี้ยกำลังยุ่งอยู่หน้าประตูร้าน คนหนึ่งกำลังนวดแผ่นแป้งอีกคนกำลังห่อเกี๊ยวภาพฉากนั้นเหมือนกันกับภาพฉากที่ชุยหังเคยเห็นพ่อกับแม่ห่อเกี๊ยวตอนอยู่บ้านเกิดตงเป่ยไม่มีผิดเลย คือขนาดกลิ่นของน้ำซุปต้มเกี๊ยวอันนั้นยังรู้สึกว่ามันคือรสชาติของตงเป่ยเลย หอมจังเหมือนกับได้กลับบ้านเลย ชุยหังกล่าว เท่าแก่เกี๊ยว2ถ้วยครับชย่าอี้ชิวว่า เท่าแก่เงยหน้าขึ้นมามองโชย่าอี้ชิวจากนั้นก็เอ่ยทักทายอย่างเป็นมิตร ไอ้น้องชายมาแล้วหรอกินไส้อะไร ของผมเอาไส้เนื้อผักดอง6หยวนครับชย่าอี้ชิวกล่าว คนนี้เป็นเพื่อนหรอ เท่าแก่ร้านถาม ชุยหังพูดขึ้น ผมก็เป็นคนตงเป่ยครับ ได้ยินว่ามีร้านเกี๊ยวตงเป่ยก็เลยมา เป็นเพื่อนบ้านเกิดเดียวกันเหมือนกันสินะ กินอะไร ผมเอากุยช่ายไข่ไก่ครับ เอามา6หยวนเหมือนกันครับ บนผนังมีกระดาษสีแดงแผ่นหนึ่งแปะติดไว้ ด้านบนเขียนว่าเกี๊ยว1หยวน4ชิ้น พวกเขาเพิ่งจะนั่งลงไม่นาน โทรศัพท์ของชุยหังก็ดังขึ้นเป็นหมายเลขจากเมืองเอ้ออีกแล้ว แถมยังเป็นเบอร์แปลกด้วย ตอนที่115ตัวสำรอง เขาลังเลนิดหน่อยก่อนที่จะกดรับสาย ฮัลโหลสวัสดีครับ ใครครับ ชุยหังถาม นายใช่ชุยหังไหม สายนั้นมีเสียงเข้มหนักส่งกลับมา ชุยหังมึนนิ่งไปน้ำเสียงนี้ฟังดูคุ้นๆแต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร ผมเองครับ คุณเป็นใครครับ เขาถาม นายฟังไม่ออกหรอ ฝั่งนั้นถามกลับมา ชุยหังครุ่นคิดอีกครั้งตนอยู่ทางนี้ควรจะไม่รู้จักใครสิถึงจะถูก ตอนนี้เพิ่งจะสิ้นสุดการฝึกทหารไป ตนยังไม่ทันได้ออกไปเดินเที่ยวเล่น ดังนั้นที่รู้จักก็มีแค่ไม่กี่คนในมหาวิทยาลัย แต่ว่าเสียงของคนคนนี้ฟังดูแล้วต้องไม่ใช่นักศึกษาอย่างแน่นอน ฉันคือซ่งไข่ ในที่สุดทางฝั่งนั้นก็พูดแล้ว เมื่อชุยหังได้ยินชื่อนี้เข้าวินาทีนั้นมือก็เริ่มสั่นขึ้นมาทันที เขามีเบอร์มือถือของตนได้ยังไงแล้วเขาโทรศัพท์มาหาตนเพื่ออะไร ครูฝึกซ่งสวัสดีครับ ถึงแม้ว่าภายในใจของชุยหังจะกำลังสงสัยแต่เขาก็ยังพูดอย่างสุภาพ เขาส่งสายตาให้ชยาอี้ชิวบอกว่าตนจะออกไปคุยโทรศัพท์ จากนั้นก็ลุกขึ้นจากที่นั่งออกไปข้างนอก ซ่งไข่พูดขึ้น ฝึกทหารเสร็จไปแล้วทำไมยังเรียกฉันว่าครูฝึกอีก งั้นควรเรียกอะไรครับ ชุยหังเอ่ยถาม ซ่งไข่ถอนหายใจแล้วพูดว่า นายสบายใจยังไงก็เรียกแบบนั้นเถอะ ยังไงซะที่ฉันอยากให้นายเรียกนายก็เรียกไม่ออกหรอก ชุยหังเข้าใจความหมายของเขาแต่ว่าเขาพูดไปชัดเจนมากแล้วว่าระหว่างพวกเขาไม่เหมาะสมกัน ในใจของเขาตอนนี้มีคนอยู่แถมยังเป็นคนที่ไม่รู้ด้วยว่าอยู่ที่ไหน เป็นคนที่มองไม่เห็นและสัมผัสไม่ได้ เหมือนกับเทพเจ้ามังกรเห็นหัวมิเห็นหางหนึ่งไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะกลับมาไหม อันที่จริงชุยหังคิดว่าตนเองก็มีพรสวรรค์พอสมควร เพื่อคนที่ไม่รู้แม้กระทั่งว่าจะกลับมาไหมกับคำสั่งแปลกประหลาดอีกแค่ประโยคเดียว ก็ปฏิเสธไปแล้วถึง2 คนอ ถ้าหากว่าในที่สุดแล้วตนต้องโดดเดี่ยวตัวคนเดียว ส่วนหลูจื้อก็ไม่กลับมางั้นการที่ตนเฝ้ารอคอยอยู่แบบนี้มันจะมีประโยชน์อะไร ครูฝึกคุณไปตั้งแต่เมื่อไหร่หรอครับ ชุยหังได้แต่หาเรื่องมาพูดไม่อยากจะต่อหัวข้อสนทนาเมื่อครู่นี้อีก ซ่งไข่ตอบว่าฉันออกมาตั้งนานแล้ว ฉันอยู่ที่นั่นพวกเขาคงจะไม่สามารถดื่มเหล้าอย่างสบายใจได้แน่ ฉันไม่อยู่ที่นั่นให้คนเกลียดหรอก ในเมื่อตอนที่ฉันมานายเองก็เห็นหมดแล้วไม่ใช่หรอว่าพวกเขาไม่ค่อยต้อนรับฉัน คิดไม่ถึงว่าซ่งไข่จะรู้หมดทุกอย่าง ชุยหังพูดว่าไม่มั้งครับ ผมเห็นพวกเขาทุกคนก็ดูดีใจออกแถมยังเคารพคุณมากด้วย แน่นอนว่าเขาไม่สามารถยอมรับได้ แบบนั้นจะไม่เท่ากับหักหลังครูฝึกคนอื่นๆหรอ แต่ว่าสำหรับคำปลอบใจของชุยหางนั้นซ่งไข่ก็ยังส่งยิ้มออกมาอย่างยินดีปรีดาและพูดว่านายไม่ต้องพูดเรื่องนี้กับฉัน พวกเขาเป็นยังไงฉันรู้หมดนั่นแหละ อ้อ ชุยหางไม่มีคำพูดใดที่สามารถพูดได้อีกแล้ว นายจะไม่พิจารณาอีกสักหน่อยจริงๆหรอ ทันใดนั้นซ่งไข่ก็เอ่ยถามขึ้นมา ชุยหังมึนงงพลางถามอะไร ต้องเป็นความสัมพันธ์ของเราสองคนอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าตอนนี้ในใจของนายมีคนอื่น แต่ว่าคงจะไม่ขัดขวางที่จะเอาฉันไปไว้ในตำแหน่งตัวสำรองหรอกใช่ไหม ซ่งไข่พูดอย่างตรงไปตรงมา ชุยหังรู้สึกจนปัญญาแล้วถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่คนจิตใจโหดดอกจันดอกจันยมอะไร แต่เขาก็ไม่ค่อยชอบทำอะไรลับๆล่อๆหรือไม่ก็ต้องคบกันหรือไม่ก็คือไม่ได้ไม่มีอะไรที่ไม่ชัดเจนแล้วก็ไม่มีอะไรที่ตัดบัวแล้วยังเหลือใย ในเมื่อคนในใจของเขาคือหลูจื้อก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปทำให้คนอื่นเสียเวลา แต่ว่าเขากลับไม่รู้ว่าควรจะปฏิเสธยังไงดี อันนี้ผมว่าไม่ต้องหรอกครับ เขาพูดอย่างอ่อนแรง ไม่เป็นไรนายไม่ต้องรู้สึกว่ามีภาระรับผิดชอบอะไรในใจ นายก็แค่รอต่อไป เขาก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ ตอนนั้นนายยังสามารถหันกลับมาหาฉันได้ ซ่งไข่ว่า ชุยหังได้ฟังคำพูดแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่ได้รู้สึกซาบซึ้งแต่กลับดูเหมือนจะฟังอะไรสักอย่างออก 1. เทพเจ้ามังกรเห็นหัวมิเห็นหางเชิญลองเจี้ยนโชบูเจี้ยนเว่ยเปรียบเปรยคนที่โผล่ให้เห็นหน้าอยู่แวบๆพริบตาเดียวก็หายตัวไปแล้ว ตอนที่116เขาไม่กลับมาแล้วใช่หรือเปล่า คำพูดของซ่งไข่เมื่อครู่นี้ชุยหังสนใจเพียงแค่ประโยคเดียวคือไม่แน่ใจว่าเมื่อไหร่หลูจื้อถึงจะได้กลับมา ประโยคนี้ทำเอาความสนใจของชุยหังรวมตัวกันเป็นหนึ่งในทันที ครูฝึกซ่งครูฝึกหลูจะไม่กลับมาแล้วจริงๆใช่ไหมเขาถามอย่างตรงไปตรงมา ซ่งไข่ได้ยินเขาถามคำถามนี้ออกมาก็นิ่งเงียบไปเล็กน้อย แต่ว่าเพราะความนิ่งเงียบนี้ของเขาที่ทำให้ชุยหังยิ่งมั่นใจว่าการคาดเดาของตนคงจะถูกต้องอย่างแน่นอน ไม่เป็นไรคุณบอกผมมาตรงๆเลยก็ไม่ใช่ว่าผมจะรับไม่ไหวซะหน่อยชุยหังกล่าว แต่ว่าซ่งไข่มองไม่เห็นสีหน้าที่แทบจะล้มลงของเขาที่อยู่ในสายโทรศัพท์ทางฝั่งนี้ นิ่งไปสักพักซ่งไข่ก็พูดขึ้นว่าอันนี้ยังไม่มีกำหนดออกมาเพียงแต่ว่ามีความเป็นไปได้ ความเป็นไปได้อะไรชุยหังเอ่ยถาม คือหลังจากที่เขาไปเรียนที่นั่นแล้วก็อาจจะยื่นขออยู่ที่นั่นเลยก็ได้ซ่งไข่พูดต่ออบอ ที่นั่นคือที่ไหนชุยหังยังอยากจะรู้ ซ่งไข่ตอบว่าอันนี้ไม่สามารถบอกนายได้ยังไงซะเมื่อถึงตอนนั้นเขาคงจะให้ข่าวสารที่ชัดเจนกับนายเอง ชุยหังรู้ว่าเรื่องบางเรื่องก็ไม่ใช่ว่าตนจะสามารถถามเกินไปได้ตามใจชอบ เรื่องบางอย่างเกี่ยวเนื่องไปถึงกฎระเบียบข้อบังคับของกองทัพถ้าหากตนต้องการถามให้ได้แบบนั้นซ่งไข่ก็จะทำผิดกฎ งั้นผมเข้าใจแล้วครับชุยหังว่า ทำไมหรอเสียใจแล้วใช่หรือเปล่าซ่งไข่พูด ชุยหังไม่ยอมรับไม่นับมั้งในเมื่อเขาได้เลื่อนยศแล้วก็นับเป็นเรื่องที่ดีคนเดินขึ้นสู่ที่สูงน้ำไหลลงสู่ที่ต่ำถ้าเกิดเขาไม่กลับมาจริงๆนายก็คงจะตัดใจได้แล้วใช่ไหมซ่งไข่ถาม ชุยหังตอบว่าเดิมทีผมก็ไม่ได้มีความหวังอะไรมากมายคุณก็เคยพูดไม่ใช่หรอว่าเขาเป็นชายแท้ไม่ใช่คนที่อยู่เส้นทางเดียวกับพวกเรา อันที่จริงเขากำลังใช้คำพูดนี้มาปลอบใจตัวเองเพื่อไม่ให้ตัวเองต้องทรมานมากเกินไป ซ่งไข่ย่อมรู้อย่างแน่นอนว่าชุยหังตั้งใจทำเป็นเข้มแข็ง ถ้ารู้แต่แรกก็คงจะไม่บอกนายแล้วนายดูสภาพในตอนนี้สิยังไงซักก็จะเปิดเทอมแล้วถึงตอนนั้นเรื่องของพวกนายก็จะมากขึ้นนายคงจะสามารถคิดเรื่องอื่นได้บ้างถ้ามีเวลาหลักก็ฉันจะไปดูนายบ้างนายจะกล้าออกมาไหม ซ่งไข่ถาม ชุยหังคิดแล้วตอบกลับว่ามีอะไรให้ต้องไม่กล้าล่ะในเมื่อคุณก็ไม่กินคนซะหน่อย นั่นมันก็ไม่แน่วันนั้นฉันก็แค่ไม่อยากจะลงมือจริงๆเวลาก็ไม่พอคราวหน้าก็ไม่แน่หรอกซ่งไข่หัวเราะไปพูดไป ชุยหังก็ถูกเขาเล่นเอาซะกลืนไม่เข้าคลายไม่ออกพูดกลับไปว่าครูฝึกซ่งอย่าล้อเล่นแบบนี้เลยดีกว่านะครับ โอเคถ้าถึงตอนที่ฉันพักร้อนฉันจะไปหานายซ่งไข่ว่า ถึงตอนนั้นแล้วค่อยว่ากันเถอะครับจนถึงตอนนี้แล้วชุยหังยังคงไม่มีความประนีประนอมเลย เขารู้ว่าการปฏิเสธใครสักคนก็จะต้องไม่ให้ความหวังใดๆกับฝ่ายตรงข้ามแม้แต่นิดเลย ไม่อย่างนั้นล่ะก็นับว่าเป็นความโหดร้ายเลย ที่เขาพูดไปมันชัดเจนมากแล้วถึงแม้จะนิ่มนวลรื่นหูแต่ความหมายที่สื่อออกไปชัดเจนแจ่มแจ้งแน่นอน เรื่องนี้ไม่ขึ้นอยู่กับนายเอาเถอะทางฉันมีธุระนิดหน่อยไม่คุยกับนายแล้วนะซ่งไข่ว่า แล้วเจอกันครับครูฝึกซ่ง โอเคแล้วเจอกัน เมื่อวางสายโทรศัพท์แล้วเขาก็เดินกลับเข้าไปในร้านจากนั้นก็นั่งลงตรงที่นั่งของตนเองชยาอี้ชิวจัดการผสมซอสกระเทียมเอาไว้ให้เขาเรียบร้อยแล้วฉันใส่น้ำมันงาลงไปให้นายด้วยนายคงกินน้ำงาใช่ไหม ชุยหังพูดตอบต้นตำรับคนตงเป่ยควรจะใส่อะไรก็ใส่ไปแค่นั้นก็โอเคแล้ว เมื่อกี้ใครโทรมาหานายหรอทำไมถึงได้ทำให้นายดูกลัดกลุ้มใจชยาอี้ชิวมองดูสีหน้าของชุยหังดูเหมือนจะไม่ดีเท่าก่อนหน้านี้เลย ชุยหังพูดขึ้นไม่มีอะไรครูฝึกพวกเราเอง ครูฝึกพวกนายครูฝึกคนไหนชยาอี้ชิวถาม ชุยหังพูดตอบว่าคนที่มาทีหลังฉันก็ไม่รู้ว่าเขาไปเอาเบอร์โทรศัพท์ของฉันมาจากไหน ทำไมเขาก็ชอบนายเหมือนกัน ตอนที่117ปามา คำพูดของชยาอี้ชิวทำเอาน้ำซุปที่เกี๊ยวที่ชุยหังเพิ่งจะดื่มไปเมื่อครู่นี้เกือบจะพ่นออกมา นายอย่าล้อฉันเล่นได้ไหมนายคิดว่าฉันเป็นใครใครใครถึงจะต้องตกหลุมรักฉันหมดนะชุยหังปฏิเสธอย่างกินปูนร้อนท้อง แต่ว่าชยาอี้ชิวก็ไม่ได้คิดไปในทางประเด็นนั้นจริงๆก็แค่พูดโพล่งออกมายังไม่ทันคิดเท่านั้น ดังนั้นกับความผิดปกติของชุยหังเขาก็ไม่ได้คิดมาก เกี๊ยวยกออกมาเสิร์ฟแล้วชุยหังได้กินอาหารสไตล์ท้องถิ่นบ้านเกิดแบบดั้งเดิมก็ตื้นตันใจมาก หลายวันมานี้เขาไม่ค่อยได้โทรศัพท์กลับไปหาที่บ้านเลย เมื่อได้กินเกี๊ยวนี้ถึงได้คิดถึงคนในบ้านคิดถึงกลิ่นไอของบ้าน แค่โทรศัพท์สายเดียวของซ่งไข่เมื่อครู่ทั้งเขายังพูดอีกว่าหลูจื้ออาจจะไม่กลับมาแล้ว ตนก็เสียใจถึงขนาดนั้นแล้ว อันที่จริงมันไม่ค่อยสมควรเลยนะ เมื่อชุยหังนึกถึงตรงนี้ภายในใจก็เกิดความรู้สึกผิดลอยขึ้นมา เขาอยากจะใช้ความรู้สึกผิดนี้กดความคิดถึงที่ตนมีต่อหลูจื้อเอาไว้ให้หอมอดอ แต่ว่าผลที่ได้กลับไม่มาก เพราะในใจของเขารู้ดีว่าเมื่อมีหญ้าเกิดขึ้นในใจแล้วไม่ใช่ว่าเครื่องถอนหญ้าอะไรก็จะสามารถเปิดเข้าไปได้ เมื่อออกจากร้านเกี๊ยวตงเป่ยแล้วเวลาที่ชย่าอี้ชิวกับชุยหังเรือออกมาก็จะเต็มไปด้วยกลิ่นของกระเทียมอบอวนไปหอมอดอ เป็นไงบ้างรสชาติดั้งเดิมของแท้เลยใช่ไหมชย่าอี้ชิวพูดขึ้น ชุยหังตอบกลับฉันจนคิดถึงแม่ฉันแล้วเนี่ย คิดถึงบ้านก็โทรหาที่บ้านสักหน่อยสิพอดีกับที่ฝึกทหารเสร็จโทรไปรายงานความปลอดภัยกับที่บ้านไง ว่าไปก็จริง ชุยหังพูดพลางหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาจากกระเป๋ากางเกงจากนั้นกดโทรเข้าไปที่เบอร์พ่อของเขา ทางฝั่งนั้นเสียงโทรศัพท์ดังอยู่นานกว่าจะมีคนรับสาย ฮัลโหลเสี่ยวหังหรอเสียงของพ่อยังคงเหมือนผ่านโลกมาอย่างโชกโชนอะไรแบบนั้น ชุยหังพูดขึ้นทำอะไรอยู่ทำไมถึงเพิ่งจะรับสายล่ะ พ่อหัวเราะแล้วพูดว่าเมื่อกี้ออกไปกินข้าวอยู่นอกบ้านกับมาแกไม่ได้เอาโทรศัพท์ออกไปด้วย ป้ามาก็เพิ่งจะกินข้าวหรอชุยหังถาม แกกินหรือยัง กินแล้วผมกินเกี๊ยว เมืองเอ้อก็มีเกี๊ยวด้วยหรอรสชาติเดียวกันกับทางเราหรือเปล่าพ่อถาม ชุยหังพูดตอบจะไม่ใช่รสชาติเดียวกันได้ยังไงล่ะก็เถ้าแก่ร้านเป็นคนเฮยหลงเจียง คนเฮยหลงเจียงไปขายเกี๊ยวอยู่ที่นั่นหรอพ่อถาม ชุยหังเริ่มจะรู้สึกรำคาญหน่อยๆเพราะเมื่อครู่นี้ตนก็แสดงออกไปชัดเจนมากแล้วแต่เหมือนกับพ่อกลับหาคำพูดนั้นไม่เจอจึงพูดซ้ำอีกหนึ่งรอบอ อันที่จริงพ่อแม่ทุกคนต่างก็จะมีโรคบ้าแบบนี้อยู่ชอบใช้ใจจดจำคำพูดของลูกชายลูกสาวไว้ในใจจากนั้นก็ยืนยันอีกหน่อย เพียงแต่ลูกสาวส่วนใหญ่เมื่อได้ยินการพูดซ้ำแบบนี้ก็จะรู้สึกว่ามันชักช้าแต่กับผู้ใหญ่อาวุโสกว่าที่ไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับตนกลับมีความอดทนอย่างมาก ทางนั้นตอนนี้ร้อนมากเลยใช่ไหมพ่อถาม ชุยหังพูดขึ้นผมโดนเผาจนดำแล้วเนี่ย ฮ่าฮ่าไม่เป็นไรดำสักนิดสักหน่อยเถอะยังไงสแกก็เกิดมาขาวพ่อว่า ผมเดาว่าตอนที่ผมกลับไปพวกป้าต้องจำผมไม่ได้แน่ นั่นเป็นไปไม่ได้ที่ขนาดลูกตัวเองแท้ๆจะยังจำไม่ได้แม่แกมาแล้วแกคุยกับแม่สักหน่อยไหมนี่เป็นคำพูดที่พ่อชอบพูดที่สุดเวลาที่ชุยหังโทรมาหาพ่อ ชุยหังพูดขึ้นว่าโอเคให้เขาเถอะครับ ทางด้านแม่ของชุยหังก็รับสายโทรศัพท์ฮัลโหลลูกแม่กินข้าวหรือยัง ผมเพิ่งกินเสร็จ ทางนั้นดูเหมือนจะได้ยินพ่อกำลังพูดกับแม่อยู่ว่าชุยหังเพิ่งกินไปเมื่อกี้แถมยังกินเกี๊ยวด้วยเถ้าแก่ร้านเป็นคนเฮยหลงเจียง แม่พูดว่าลูกชายแม่อยู่ที่นั่นชินหรือยังตอนนี้พวกลูกกำลังฝึกทหารอยู่ใช่ไหม เปล่าครับ วันนี้การฝึกสิ้นสุดแล้วพ่อกับแม่ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วครับ ชุยหังกล่าว ลูกจะกลับมาเมื่อไหร่ แม่ถามอย่างตรงไปตรงมามาก ชุยหังนิ่งไปเล็กน้อยแล้วพูดว่า ปิดเทอมฤดูหนาวมั้งครับ ก็คือหลังจากเทศกาลปีใหม่ผ่านไปมั้งครับ